Personal preparation เนาะอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเช็คดีๆเนาะว่ามีหรือยังติ๊กนะ เออว่าทำอะไรแล้วบ้าง passport visa เนาะ travel insurance นะคะ อันนี้จะเป็น host จ่าย เออ medical check up เนาะ emergency contact อันเนี้ย เออ อะตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบทุกอย่างมันต้องมีอ่ะก่อนที่จะเดินทางเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Iris_Pair_me อีกครั้งค่ะ ช่องที่อยู่ตรงนี้เพื่อทำฝันของคนที่อยากเป็นออแพร์ให้เป็นจริงค่ะ พักหลังๆมีน้องๆหลายๆคนที่ Iris ส่งไปเป็นออแพร์ทั่วโลก ให้ feedback กลับมาว่าเขาได้ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดี มีหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังไว้ ก็พูดง่ายๆว่ามีหลายๆเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่แย่นะคะ ดังนั้น ไอริสก็เลยกลับมามองว่าไอริสจะสามารถช่วยน้องๆได้ยังไง ไอริสจึงสร้างคอร์สนี้ขึ้นมาค่ะ ชื่อว่าคอร์ส Always Survive นะคะ เป็นคอร์สที่ตามชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะว่าเตรียมพร้อมในการเป็นออแพร์ยังไงนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่เป็นออแพร์มือใหม่หรือเป็นออแพร์ครั้งแรกก็สามารถเข้ามาดูได้ เพราะว่า ช่องนี้ไม่ใช่ช่องสำหรับแค่นักเรียนของไอริสเท่านั้น แต่สำหรับน้องๆทุกคนที่อยากเป็นออแพร์ดังนั้นไอริสก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องนินนะคะ ที่ใจดีเนาะให้ไอริสได้ อัดนะคะ เนื้อหาบางส่วนของคอร์ส Always Survive เพราะน้องนินนะ match แล้ว แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเป็นออแพร์นะคะ ที่ยุโรปเนาะมาแบ่งปันกับน้องๆคนอื่นที่อาจจะไม่ใช่นักเรียนของไอริสแต่ว่าก็อยากเป็นออแพร์แล้วก็กำลังจะเป็นออแพร์เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น episode <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็น episode 1ค่ะ แล้วก็ episode ที่2 episode ที่ 3 ก็จะตามมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ ลองไปดูกันค่ะ เผื่อสิ่งที่ คอร์สนี้ทำขึ้นมาจะสามารถช่วยให้เรารับกับสถานการณ์ที่ฉุกเฉินหลายๆสถานการณ์ได้นะคะ หรือว่าการเตรียมใจเตรียมความพร้อมในการเป็นออแพร์จากประสบการณ์ของ Iris ค่ะ แล้วไปเจอกันค่ะ
แบบฟอร์มของการแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มของการ complain เนาะ complain ต่างๆอะไรเงี้ย แต่ของเรามันก็จะมีในของ international au pair แล้วก็ au pair world เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อันเนี้ยเช็คเรื่องสิทธิของการเป็น au pair ของประเทศเนเธอร์แลนด์ลูก เออ ใช่ แล้วสำหรับของประเทศอื่นๆ เข้าแอปนี้มันเป็น AI ในการกรองข้อมูล ของประเทศนั้นๆเลย ถ้าหากหนูจะย้ายประเทศนะ เออ เข้าไปในตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะส่งเป็นสไลด์ให้ด้วย เป็นไฟล์ออนไลน์มาให้ด้วยเนาะ เออ แล้วคือตัวเนี้ยมันดีมากแอปเนี้ยคือแบบ คือเวลาที่แบบหนูไม่มีเวลาที่จะต้องไปเสาะหาเป็นหน้าเว็บไซต์เนี่ยหนูถามเลย มันก็คือ list มาเลย แล้วก็ส่งเว็บไซต์ให้มาให้ด้วย สำหรับประเทศอื่นๆ โอเคปะอันนี้คือหนูรู้ว่าพี่เป็นหนูจะไปเนเธอร์แลนด์ พี่ก็เลยทำการ เตรียมตัวของเนเธอร์แลนด์มาให้ โอเคเนาะ แต่เนเธอร์แลนด์เนี่ยหลักๆเลยก็คือเอเจนซี่ก่อน ถ้ามันเป็นเคสที่แบบ คุยกับ host ไม่รู้เรื่องแล้วเนาะ แล้วถ้าเป็นเคสที่แบบว่า เราก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว report ได้ โอเค คราวนี้ก็คือนี่แหละ เอ้ยถามฉันหน่อยนะเธอ conflict resolution เนาะ identify the root of the problem find the win-win situation หนูทุกครั้งเนี่ย เวลาที่มันมีอะไรที่มันแบบไม่ลงตัว แบบพี่พยายาม find แบบ win-win situation นะ พี่ขอคุยนะ host เนี่ยจะรู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยที่แบบ ถ้าไอรีเดินมาแล้วแบบฉันขอคุยด้วยหน่อย เออ แล้วฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ คือหมายความว่าไม่หรอก ด้วยความที่เราอะเจออะไรมาเยอะ เราก็เลยตื่นตัว get ปะเออ ถ้าเรารู้สึกว่าเราคิดมาแล้วว่ามันไม่โอเค ก็อย่างที่บอกอะแหละ ก็คือหนูอะจะต้องเช็คซิว่าหนูมันสามารถคิด ลองคิดเล่นซิว่า analyze ซิว่าใน real life scenario ของหนูเนี่ยมันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ใช่ไหม จากที่ฟังฟังมาเนี่ย มันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เห็นปะเออ ไหนดูตัวอย่างซิอะไรที่สามารถเกิดขึ้นมาได้บ้าง ตารางงานแล้วหนึ่งใช่ไหม ข้อตกลงแล้วหนึ่งใช่ไหม อะไรทุกอย่างอะ่ะ มันสามารถเกิดขึ้นมาได้ เออ แล้วลองดูว่าตัวเองจะสามารถแบบจะเชื่อไหมขนาดทำ role play เรื่องเนี้ย เด็กออแพร์หลายคนยังไม่กล้าพูดเลย พี่บอกว่าอ่าฉันเป็น host นะ แล้วเธอไม่แล้วฉันทำเรื่องแล้วฉันแบบให้ตารางนี้เธอไปอ่ะ แล้วเธอลองมาคุยซิเธอไม่โอเคอ่ะ น้องนินน้องคิดว่าน้องนินจะยังไงอ่ะ ยังพอไหมล่ะ
ยังไม่พร้อมไปค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ เออ มันต้องแบบ mentality มันต้องปรับ หนูเข้าใจปะมันต้องปรับในหลายๆหนึ่งอะ practice ซิหนูลอง practice ซิลองเอาไปเล่นดูซิหลังจากจบคอร์สเนี้ย ลองเอาไปคิดดูซิใช่ปะถ้ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมา เธอจะเริ่มจากอะไรเห็นปะแต่เด็กมันทำได้ทุกคนลูกที่แบบส่งไปอะที่rematch อะคุยนะทำไมจะไม่คุย บางครั้งก็โทรมาพี่อลิสคะ หนูคุยแล้วค่ะ แล้วว่าไงลูกคุณโอเคเลยค่ะ โอเคไงลูกคนเขาก็พร้อมที่จะ rematch กับหนูค่ะอ่ะโอเคลูกตามนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่ว่ามันจะออกก้อยเสมอว่าแบบ host จะปรับให้ได้อะ หลาย ๆ ครั้งที่ host ก็พร้อมที่จะ rematch เหมือนกันนะ เออ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุยก็ต้องเลือก ซึ่งเด็กมันก็ใจแข็ง เด็กพี่ใจแข็งมากอะไรเงี้ยแบบหนูคุยแล้วค่ะอะไรเงี้ย เออเอาสิอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
เพราะฉะนั้นอะรอดกันทุกคน จะรอดแบบไหน เลือกเอาเด็กบางคนแบบ สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะแบบว่า มันอยู่ที่ว่าเขารู้จักตัวเองมากพอแค่ไหน เออ ว่าแล้วคราวนี้ก็คือ legal rights and response เออเนี่ยอันนี้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวตัวเนี้ยพวก contract อ่ะ จะต้องอ่านให้ละเอียดเนาะ แล้วก็เช็ค ซึ่งมันจริงๆแล้วมันก็ based on เดี๋ยวพี่อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มกับหนูทุกช่วงเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พอไว้ให้ได้อะมันก็คือตัวนี้เข้าใจไหมตัว au pair world แล้วมันเป็น part ของ help help เนี่ย มันจะมีช่วยทุกอย่างเลย มันจะมีตั้งแต่แบบเหตุการณ์แบบตั้งแต่แบบเริ่มต้นโปรไฟล์จนถึงกระทั่ง rematch เลยนะ แล้วเช็คทุกอย่างได้หมดเลย เนี่ย เออ ไม่ว่าจะเป็น law labor ของประเทศนั้นๆนะ เข้าไปเลยของเนเธอร์แลนด์ เข้าไปอ่านให้ละเอียด แล้วนิน พี่เชื่อว่านินเป็นคนละเอียดนินอ่านแน่นอน ใช่ปะล่ะ ของเนเธอร์แลนด์อ่ะ เออ labor law protection resource อะไรเงี้ย เออ เข้าไปอ่านให้หมด ซึ่งเรื่องนี้พี่ว่าพี่ไม่ห่วงยิน โอเค แล้วคราวนี้ก็คือ how to report อะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันมีจริงๆแล้วเริ่ม report จากตั้งแต่ได้ตั้งแต่ agency report ได้ตั้งแต่ในส่วนของแบบโทรแจ้งของเนเธอร์แลนด์อะเนาะ มึงลองไปดู นี่แหละ อันนี้ก็คือ prepare for the unexpectation เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก medical ไอ้พวก medical อะไรอย่างเงี้ย ให้เช็ค ที่เนเธอร์แลนด์มันจะมีโรงพยาบาลใกล้บ้านตรงไหน มันจะมีลูก เหมือนอนามัยบ้านเราอะแหละ เออ เช็คเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ create the plan แล้วก็ต้องมีเบอร์ เดี๋ยวเขาก็จะให้เบอร์เอเจนซี่เข้ามาติดต่อแน่นอน จะมีเอเจนซี่อันนี้ไม่ต้องห่วง save เบอร์เขาไว้เนาะแต่แน่นอนนะทุกอย่างมันต้องจากเราต้องเป็นมิตรกับ host เราให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือคุยกับ host ก่อนถ้ามีอะไรเกิดขึ้น อันเนี้ยในวันที่จบโครงการแล้ว หรือว่าในวันที่จะ rematch Existing a host family agency provide หมดเลย พี่มันจะมีในเนเธอร์แลนด์มันจะมียิ่งระบบของ international au pair มันมีเขียนเลย ถ้าคุณจะ rematch หนึ่งสองสามสี่มันต้องทำยังไงบ้าง ในการ prepare ในการ transition หรือว่าแม้กระทั่งการจบโครงการ จบโครงการอ่ะ ไม่ต้องเป็นไรเลย มันมีให้ทำตามหนึ่งสองสามสี่เลย นี่ไม่ต้องห่วงนี่เดี๋ยวพี่ part เนี้ยพี่ส่งต่อให้เอเจนซี่เนาะ เออ อ่ะคราวนี้ก็คือ summary เนาะ key learning ก็คือเห็นไหม นี่คือเป็น scenario ที่มันสามารถเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอ่ะ เราต้องมีความพร้อม เดี๋ยวเราเข้าไปดูchecklist กันว่ามันต้องมีอะไรบ้างเนาะ แล้วคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกแบบว่า support group legal resources ใช่ไหมคะ ที่เราต้องรู้เนาะ self help material ตัวนี้ก็จะเป็น question and feedback section เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่จะพาไปดู อันนี้นะคะ always survive with a better life นะลูกเราทำได้ always survive with a better life ลูก personal preparation เนาะอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเช็คดีๆเนาะว่ามีหรือยังติ๊กนะ เออ ว่าทำอะไรแล้วบ้าง passport visa เนาะ travel insurance นะคะ อันนี้จะเป็น host จ่าย เออ medical check up เนาะ emergency contact อันเนี้ย เอออะตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบทุกอย่างมันต้องมีอ่ะ ก่อนที่จะเดินทางเนาะ โอเคไหมคะ understand นะ อันนี้ก็คือต้องไปเช็คนะ ว่า เอ้ย read au pair agreement หรือยัง อันนี้สมมติว่าหนูทำนะ read แล้วจ้ะ expectation กับ reality คุยกับตัวเองหรือยังเนาะ ดู cultural research หรือยังเนาะ identity แบบว่าตัวนี้ยังเห็นไหมหนูก็ผ่านกับของพี่ไปแล้วเนาะ เออ support network เนาะ check communication skill conflict resolution เดินหรือยังเนาะ ตัวนี้เป็น legal knowledge เนาะ know your right หรือยัง เข้าไปอ่านใน au pair หรือยังจำได้ไหมว่าชั่วโมงเท่าไหร่ยังไง เพราะเวลาที่เขาขอมานี่คืออึ้งนะหนู get ป่ะเวลาที่เขาขอจะเปลี่ยนตารางอึ้งนะ เพราะเราไม่เคยคิดว่าเขาจะขอเปลี่ยนตาราง get ป่ะ คือต้องเป๊ะอะในเวลานั้นอะก็ให้เวลาตัวเองนิดนึงเนาะ document issue เนาะ ว่ามันจะต้องแบบ issue ยังไง แต่อันนี้ไม่ต้องเป็นไรไม่ อันนี้จะมีทางเอเจนซี่เขาให้มาเรียบร้อย Emergency plan นะจ๊ะลูกมา ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะ plan ว่า scenario ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้เนาะ ตัวนี้ของเนเธอร์แลนด์ local emergency number
ที่เนเธอร์แลนด์มี natural disaster ไหมคะมีอะไรบ้างเหรอคะ
ปกติอะนะ
ที่เคยเจอไหมคะ
natural พายุ ก็พูดง่ายๆว่าลมพัดแรงมาก
อืม
get ปะแบบแรง แล้วก็ลมคือฝนตกอะเป็นเรื่องปกติลูกที่เนเธอร์แลนด์ แต่ฝนตกบวกลม
ค่ะ
get ปะ เออ ฝนตกบวกลมเนี่ย ระวังให้ดีมันสามารถพาหนูปลิวได้เลย get ไหมซึ่งนานๆทีมาครั้ง
อืม
โอเคปะแต่ว่าอย่าเอาตัวออกไปในเวลา
ค่ะ
มันคำว่าลมแรงอ่ะ มันดูเป็นเรื่องปกตินะ แต่ลมแบบลม พายุอ่ะลูก เออ พี่เคยเจอพายุอ่ะ ที่แบบว่า ของบิของหักกลับมาของหายหมดเลยอ่ะ มันปลิวอะลูก เออ มันปลิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดีนะที่ตัวไม่ปลิวไปด้วย get ปะ ต้องถามเด็กออแพร์เออ บางคนเคย มีเคยเด็กออแพร์คนหนึ่งเคยไปปั่นจักรยานกับพี่ โอ้โห แทบจะปลิวกันทั้งสองคนอะลูก มันก็ช่างกล้าเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ลูก ระวังงานนี้สมัยนี้นะ
ค่ะ
คราวนี้ก็คือเป็น exit plan เนาะ checking เนาะว่ามันสามารถแบบว่าเออ leaving host family ได้ยังไง ปกติถ้าหากจะ rematch จะเป็น2อาทิตย์ในการแจ้งล่วงหน้าเนาะ เออ plan to
อืม แจ้งล่วงหน้า2 อาทิตย์
ใช่ค่ะ หรือว่าให้เร็วที่สุดก็คือ1เดือน คุยกันมันสามารถเร็วได้กว่านี้อีกนะ หมายความว่าหนูสามารถอยู่กับเขาได้นานกว่านี้ ถ้าหาก as long as ที่หนูสามารถ communicate ได้ เนาะ เออ โอเค คราวนี้ก็คือ plan to ใช่ไหมที่ไปหาแบบเออที่เปลี่ยนครอบครัวอะไรเงี้ย ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างเนาะ คราวนี้มาดูที่แบบว่า packing essential เนาะ อะไรบ้างที่แบบหนูคิดว่ามันจำเป็นหรืออะไรไง มันแล้วแต่คนนะ ออแพร์บางคนเอายังกับจะย้ายบ้านเลยอะออแพร์บางคนไม่มีแค่กระเป๋าใบเดียว คือมันแล้วแต่ตัวหนูเว้ย อันเนี้ยแต่สิ่งที่มีจะต้องมี necessary documents เนาะ สแกนลูกไปอยู่เมืองนอก สแกนไว้เลย ถ้าจะไม่เอาตัวจริงไปด้วยอะ สแกนไว้เลยหรือไม่ก็เอาตัวจริงไปด้วย
ค่ะ
แล้วแต่ถ้าหนูคิดว่าหนูดูแลมันได้ แต่ต้องสแกนติดอีเมลไว้ บัตรประชาชนพาสปอร์ตใบเรียนหนึ่งใครจะไปรู้หนูอาจจะเรียนต่อที่ต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูสแกนไว้ให้หมดเลย หนูอาจจะแต่งงานที่ต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
สแกนไว้ให้หมดเลย โอเคปะเออ
ค่ะ
อันนี้สำคัญ financial preparation เนาะ ไอตัวเนี้ยเงินมันจะต้องมีไว้นะ มีแผนไว้ ว่าถ้าเราจะ rematch แล้วเราจะพักสมมตินะ อยู่ที่โฮสเทลเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ ที่จริงโฮสเทลอะแบบโฮสเทลผู้หญิงอะมันประมาณแบบมันมีตั้งแต่แบบ20 ยูโรจนถึงแบบ60 ยูโรหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะต่อวันหรืออย่างเงี้ยคือแบบมันสามารถเช็คได้ว่ามันเท่าไหร่หนู plan ไว้ว่าแบบ บวกค่ากินค่าอะไรเงี้ยถ้าแบบแต่ปกติยังไม่มีออแพร์คนไหนใช้บริการโฮสเทลนานหรืออะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเลยมีนิดเดียวจริงๆมีแค่แบบมีก็มีไม่เกินประมาณแบบว่าหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่เคสหนักๆอะนะเพราะฉะนั้นอ่ะมันหาได้อยู่แล้วยิ่งตัวหนูอยู่ที่ยุโรปอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องห่วงในเรื่องของ rematch โอเคปะเหมือนที่หนูกำลังหาออแพร์กับพี่นี่แหละแล้วหนูจะเห็นว่าแม่หลายๆเคสที่แบบหนูไม่ได้อยู่ในยุโรป get ปะเพราะฉะนั้นหนูมีไพ่เหนือใบโอเคปะเพราะฉะนั้นอ่ะแค่หนึ่งเพื่อนทักเพื่อนบ้านเพื่อนได้ไหมสองถ้าหาเพื่อนนี่คือแบบการที่มีเงินอยู่ใน bank account เนี่ยที่เผื่อไว้เนี่ย choice สุดท้ายแล้วจริงๆจะต้องได้ใช้มันเข้าปะ
ค่ะ
ต่อไปก็คือใช่ travel คือพวก flight detail transportation อะไรอย่างเงี้ยto your host family อันเนี้ยก็ต้องคุยกับ host ว่าจะเข้าไปยังไงเนาะประมาณนี้ตัวเนี้ยเช็คติ๊กไว้เลยก่อนเดินทางเนาะอยากให้เช็คทั้งหมดเนาะให้ checklist ทั้งหมด
ได้เลยค่ะ
ก็ from your big sister นะคะพี่อริสเออ
ขอบคุณค่ะ
ใช่นั่นแหละประมาณนี้จำไว้นะลูก always survive with a better life
อืม หนู ค่ะไม่ตายก็โต
ใช่ลูกใช่ลูกเอออ่ะแล้วต่อไปเนาะมันเป็น part ของตัวนี้เป็น part ของเรื่องเพื่ออยาก Q&A แล้วก็ feedback session ยังไงเอ่ยมีคำถามอะไรไหมต้องการ feedback อะไรหรือเปล่าอืม
อันนี้หนูแบบขอเป็นคำแนะนำพี่อลิสดีกว่าค่ะว่าตอนนั้นสมมติว่าเรื่องเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่อลิสมีแบบว่า
อืม
transfer เงินจากที่นู่นกลับมาไทยหรือว่าอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีค่ะใช้โปรแกรม Wise
อ๋อพี่อลิส
ใช้แอป Wise
ใช้ของ
ง่ายสุด
ในแอป Wise นะ
อืมใช่ค่ะ
แปลว่าเราเอาเงินไปฝากแล้วก็แบบ transfer กลับมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
ตอนที่พี่ไอริสอยู่ที่นู่นพี่อลิสหาเพื่อนยังไงล่ะคะแบบว่าที่พี่อลิสบอกว่าออกไปทำกิจกรรม
อืม
แบบพวกที่เอเจนซี่จัดให้ก็คือไปหาเพื่อนที่นู่นใช่ไหมคะ
เออ อืม
หรือว่าส่วนใหญ่จะเจอเพื่อนจากที่ไหนบ้างเหรอคะ
โอเคเอางี้นะคือคำถาม อยากได้เพื่อนสไตล์ไหน get ปะคราวเนี้ยแล้วแต่คนชอบพี่เนี่ยจะเป็นสายที่ชอบเพื่อนที่เหมือนแบบคล้ายๆกับแบบเด็กเนิร์ดๆเด็กเรียนไม่ได้ปาร์ตี้อะไรมาก get ปะเพราะฉะนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะหนูชอบเด็กเรียน
เออเพราะฉะนั้นอ่ะพี่อ่ะจะไปทำกิจกรรม Au pair international Au pair เนี่ยเพื่อนน่ารักเธอไปส่องเลยคือแบบแล้วเป็นเพื่อนหลายประเทศด้วย get ปะเธอไปทำกิจกรรมอาทิตย์แรกแล้วเธอไปคุยกับเพื่อนเธอรู้เลยเธอได้เพื่อนเลยเก็บ contact แล้วหลังจากนั้นคือป้ายยาไปกับฉันทุกทริป get ปะเออจริงเออเลิศมากแบบพี่ต้องขอบคุณนั้นเออดีนะดีนะinternational
เลิศมาก
au pair ดีอืมใช่
แล้วก็เรื่อง transportation ที่สมมติว่า ที่ Family เขา support เราอันนี้คือมันเป็นราคาที่เขาจ่ายแบบเหมาแล้วเราแบบเดินทางได้ทั้งเดือนถูกต้องไหมคะ
ใช่ อืม ใช่
อืม
ใช่ ซึ่งถ้าหากว่าจะไปบินออกนอกประเทศจ่ายเองนะจ๊ะ
โอเค
<laughs> แต่
แต่ว่าถ้าเป็นพวกรถไฟอะไรแบบนี้ก็คือเป็น
ได้ฟรีตลอดใช่ฟรีหมดฟรีหมดอืมแล้วหนูได้บัตรนี่ด้วยแบบ
ตามที่เขา support
museum ticket อะดีมาก กิจกรรมเยอะเพิ่มมากขึ้นอืมใช่ อืม
ได้เลยค่ะเออเดี๋ยวไปศึกษาก่อน
ใช่ไปทำตาม checklist โอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะคนสวย
อืมตอนนี้ มันดูไกลตัวไปค่ะแต่ว่าหนูอาจจะถามพี่
ใช่ไหม
ไอริสทีหลังค่ะแบบว่าสมมติว่ามันแบบ จบที่เนเธอร์แลนด์แล้วเราอยากไปที่อื่นต่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทักษะมีอยู่แล้วให้แล้วคอร์สนี้จบไม่ต้องกลับมาหาฉันอีกเธอทำได้เธอรู้ว่ามันทำยังไงใช่ไหมนิน
มัน ได้ค่ะแต่เผื่อไว้เพราะว่า
เออ
เป็น safe zone
ได้ได้ในวันนั้นทักมาได้เลยแต่ส่วนมากอ่ะเด็กส่วนมากอ่ะเขาจะรู้พอเขาถูก
ใช่ไหม
train แล้วนิวก็รู้ว่าทำไงเขาก็จะแบบไปของเขาเรื่อยๆหลังจากนั้นคือพวกนางไปเรื่อยๆทักมาอีกทีนึงก็คือมีลูกแล้วแค่นั้นเอง
<laughs> โอเคค่ะ
เออ ใช่ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะมี way ของมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามีอะไรทักมาได้เสมอใช่ อืมนั่นแหละแล้วก็จะบอกว่า
ค่ะ และสำหรับคนที่อยากจะให้ไอริสช่วยในการทำฝันออกไปให้เป็นจริงก็สามารถติดต่อเข้ามาหาไอริสได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเป็นออแพร์ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ